Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ สี่ แนวทางการออกแบบตัวละครที่เปลี่ยนไปในเกม Genshin Impact ยุคใหม่กันดีกว่านะครับ เพราะถ้าสังเกตเนี่ยตัวละครในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ มันถูกยกระดับในหลายด้านจริงๆนะ และในทุก patch ที่ผ่านมาเลยดีกว่า และมันก็มีเรื่องที่ดีที่บางคนชอบ และมีทั้งเรื่องที่หลายคนเนี่ยไม่ชอบเช่นกัน ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราก็เลยได้รวบรวมมา สี่ หัวข้อด้วยกันนะที่เห็นได้ว่ามันเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ก็มาดูกันว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าในคลิปนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของ lakoi ซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นต่างก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามี สี่ เรื่องนี้เรื่องอะไรบ้างในก่อนอื่น ก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ และฝากผู้สนับสนุนใจดีของช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ เติมเกมฮิตค่ายหมีได้ที่นี่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองพร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมสุดฮิตของ HoYoverse ทั้ง สาม เกมอย่าง Genshin Impact honkaistarrail และ zenlesszonezero กับ lakoi เติมเว็บบริการผ่อนได้ให้เงินคืนเพื่อนำมาใช้เป็นส่วนลดการเติมครั้งถัดไปด้วย เติม LINE แอด Richman Shop ได้เลยมีแอดมินรอตอบรอเติมไม่มีวันหยุด พร้อมมีโปร flash sale ด้วยเด้อ เติมเร็ววันนี้ที่ Richman Shop Number one เรื่องเติมเกม มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยก็คือ การออกแบบตัวละครที่เฉพาะทางมากขึ้น และอาศัยกันและกันมากขึ้นนั่นเองนะ ในช่วง patch สี่จุดศูนย์ ที่ผ่านมาถ้าใครสังเกต ตัวละครที่ออกแบบมาใหม่ๆเนี่ยมันบังคับให้เรามีการเล่นกับ mechanic บางอย่างของตัวละครมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น furina ที่ skill ธาตุลดเลือดทั้งทีมได้ และถ้าไม่ตายเนี่ยบังคับให้เราเก็บ stack จากการที่เลือดขึ้นเลือดลงของตัวละครในทีมทำให้เวลาจะใช้ furina เนี่ยก็จำเป็นต้องพกตัว heal ติดตัวไปตลอดและ ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ต้องเป็นตัว heal ที่ heal ได้ทั้งทีมด้วยนะอ่าหรือ arlecchino ที่ไม่สามารถรับ heal จากตัวละครในตี้ตัวอื่นได้ ก็คือใช้ตัว heal ไม่ได้เลยชิโอริที่บังคับเล่นสองหิน และต้องเป็นตัวหินที่สามารถอัญเชิญ object บางอย่างได้ด้วย ไม่งั้นเนี่ยก็จะเล่นตุ๊กตาได้แค่ตัวเดียว อันนี้เป็นตัวอย่างนะ จริงๆยังมีตัวละคร gen ใหม่ในนี้เยอะแยะมากที่เราไม่ได้พูดถึง และยิ่งเวลาผ่านไปมันยิ่งจำกัด limit มากขึ้นเรื่อยๆนะ คือจะเริ่มเห็นว่า mechanic บางอย่างเนี่ยทำให้ตัวละครมีความเฉพาะทางมากขึ้นในการจัดทีม จากที่สมัยแรกๆเนี่ยเวลาเราจัดทีมอะเราดูแค่ปฏิกิริยาธาตุก็โอเคแล้วว่าแบบเฮ้ยทีม overload อะเอาไฟไฟฟ้ายัดลงไป ทีมธาตุไหนก็เอาธาตุนั้นยัดลงไป แต่ว่าหลังๆเนี่ยแค่ธาตุไม่พอแล้วนะ ต้องมี mechanic บางอย่างที่เข้าคู่กันได้ด้วย หรือแม้แต่ตัว buff เฉพาะปฏิกิริยาก็เริ่มมีออกมามากขึ้นเรื่อยๆ เช่นเชฟรูสเป็นตัว buff overload เฉพาะทาง เอมิลี่เนี่ยเล่นเน้นเกี่ยวกับเผาไหม้ ซิลลี่ buff ละลายและแช่แข็ง และล่าสุดเอสคอฟฟี่เออร์นะที่ buff ตัวละครธาตุน้ำและธาตุน้ำแข็ง ที่เล่นกับปฏิกิริยาแช่แข็งนั่นเองนะ ก็จะสังเกตว่าหลายปฏิกิริยาแล้วนะ ที่มีตัวละครมา buff แบบเฉพาะเจาะจงนะ อันนี้ก็เดาว่าทางเกมเนี่ยออกแบบมาเพื่อลดบทบาทตัวละครเก่าๆที่คนใช้บ่อยเกินไปแล้ว มันไม่ยอมตก meta สักที เช่น kazuha เป็นต้น ที่มันครอบจักรวาลมากเกินไป ที่อาจจะเป็นเหตุผลที่คนเนี่ยไม่ค่อยอยากเปิดตัวใหม่เพราะตัวเก่ามันเก่งมากอยู่แล้วนะ ทางเกมก็เลยแก้ทางด้วยการออกตัวเฉพาะทีมมาเลยและการเพื่อถีบตัวเก่าออกไปนั่นเอง อย่างเอสคอฟฟิเออร์เนี่ยชัดเจนสุดๆนะเพราะบังคับเล่นน้ำกับน้ำแข็ง คือถีบ kazuha ออกไปเลยนะ เพราะฉะนั้นนี่แหละการที่ตัวละครใหม่ๆนะมันมีการบังคับ mechanic บางอย่างให้เราทำตามที่ชัดขึ้น ชัดขนาดไหนล่ะบังคับตัวในทีมที่ต้องมีท่าเท่านี้เลย <laughs> ถ้าไม่ทำตามมันก็ใช้งานตัวละครนั้นได้อย่างไม่เต็มที่ก็เลยได้ว่าใช้ไม่ได้เลยดีกว่านะไม่เหมือนตัวละครยุคก่อนๆที่ใส่ตัวอะไรเข้าไปในทีมก็ได้อะแค่มันท่ามันโอเคอะจะทีมได้หลากหลายกว่าเยอะเลยนะซึ่งโอเคมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีคือถ้าคนที่มันมีตัวที่ตามเงื่อนไขครบอะก็โหดจริงแต่ข้อเสียคืออย่างคนที่เล่นมานานแล้วก็รู้สึกเหมือนโดนบังคับเปิดตัวใหม่เพิ่มเพราะตัวเก่ามันอารมณ์เหมือนโดนทีมหาไปเลยนั่นเองนะอย่าง kazuha อย่างเงี้ยผมก็ชอบใช้ใช้มาตลอดในทีมน้ำแข็งกับน้ำหลังๆเนี่ยก็จะเริ่มใช้ไม่ได้แล้วนั่นเอง และไม่เพียงแค่ตัวละครที่มีความสามารถเฉพาะปฏิกิริยานะหลังๆเนี่ยมีตัวละครที่มีความสามารถเฉพาะเมืองด้วยซึ่งเนี่ยเริ่มมีมาตั้งแต่ patch เมืองฟอนเทนเลยถ้าใครสังเกตเนี่ยก็จะมี skill พิเศษประจำเมืองเพิ่มเข้ามาอย่างเช่นในฟอนเทนครับจะมีสิ่งที่เรียกว่าพลังปฐมภูมิเวลาใช้ skill เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Surging Blade ตกใส่หัวศัตรูทำ damage ที่มันจะมีเหมือนเป็นธาตุสว่างกับธาตุมืดอ่ะ และถ้าศัตรูเนี่ยโดน mechanic อะไรเกี่ยวกับธาตุพวกเนี้ยก็จะอ่ะเช่นชะงักไปนานขึ้นนั่นเองนะแต่เมืองฟอนเทนไม่เท่าไหร่เมือง Natlan นี่แหละหนักจริงก็คือพรวิญญาณราตรีนั่นเองนะที่มันจะเป็นหลอดอยู่ทางซ้ายมือเวลากดใช้ skill แล้วก็หลอดโฟจิสตันด้านบนหลอดเลือดที่เอาไว้รักษาสถานะพรวิญญาณราตรีให้คงอยู่ได้นานขึ้นนั่นเองนะก็เป็นแนวทางการออกแบบตัวละครใหม่ที่เราเห็นชัดเจนมากๆจาก patch สี่จุดศูนย์จนถึงปัจจุบัน ซึ่งโอเคมันก็ลามมาถึงการสำรวจด้วยที่ต้องใช้ตัวละครในเมืองนั้นแก้ puzzle หรือบอสบางตัวเนี่ยมันต้องใช้ mechanic บางอย่างจากตัวละครประจำเมืองในการสู้ถึงจะสามารถจัดการมาได้ง่ายขึ้นอะไรพวกนี้นะ แล้วพอมันมีความสามารถเฉพาะเมืองแบบนี้เข้ามาเนี่ยเมืองฟอนเทนไม่เท่าไหร่แต่ Natlan อันนี้ชัดมากคือบังคับจัดทีมเฉพาะเมืองนั่นเองนะล่าสุด mavuika นี่คือชัดมากถ้าไม่มีตัวละคร Natlan ในทีมเลยสักตัวเดียวมีแค่ mavuika เนี่ยบอกเลยเล่นไม่ค่อยได้เลยนะเพราะเก็บพลังงานถ้าไม่ตายช้าสุดๆนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะแต่ก่อนคือเราจัดทีมนะแค่แค่ขอแค่มีธาตุมีตัว buff มีตัว heal ตำแหน่งครบโอเคพอเล่นได้แล้วแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ได้แล้วนะคือต้องแบบอ่ะปฏิกิริยาก็ต้องมีแล้วบังคับเล่นกับตัวละครในเมืองด้วยแล้วต้องมีตัว sup เฉพาะทางอีกโอ้โหเป็นไงเพราะฉะนั้นอันนี้ชัดเจนมากว่าการออกแบบตัวละครในอนาคตมันจะเป็นไงต่อไปคือเมืองน้ำแข็งเนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่าจะต้องมี mechanic บางอย่างคล้ายกับสองเมืองนี้แน่นอนนะหรือแม้แต่ Nod-Krai ตัวละครชุดนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมี mechanic ใหม่มาอีกคือโอเคข้อดีเนี่ยก็คือเพิ่มความแปลกใหม่ให้กับตัวละครมันก็ไม่ซ้ำซากแหละเห็นตัวใหม่ๆมามากขึ้นแต่ข้อเสียสุดๆไปเลยก็คือ เริ่มแล้วเริ่มโดนเกมบังคับให้เปิดตัวละครใหม่แล้วตัวเก่าหลายๆตัวเลยเนี่ยก็จะเริ่มทยอยลดความสำคัญลงแล้วก็เริ่มหมดอายุไปนั่นเองนะอ่าโมเดลเดียวกับซาเรลหรือเปล่าอันนี้ <laughs> แต่ยังดีช้ากว่านะโหซาเรลนี้ไปไกลแล้วไอตัวเปิดมาใหม่ๆนี้ไม่ได้แล้วแต่ซาเรลเนี่ยล่าสุดก็มีข่าวว่าจะมีการ buff ตัวละครเกิดขึ้นนะทาง Genshin ยังไม่มีอันนี้คือความต่างเหมือนกันอันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อหนึ่งในคลิปนี้เท่านั้นนะแค่อย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม ต่อไปดีกว่าก็คือข้อสองนั่นเองรูปแบบของ skill และ gameplay ของตัวละครเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไปนั่นเองนะ เช่นลองดูถ้าเป็นตัวละคร gen เก่า patch เลขสามลงไปเนี่ยส่วนใหญ่ gameplay มันก็จะวนๆอยู่แค่กด skill ท่าถ้าไม่ตายแล้วก็สลับตัวออกประมาณเนี้ย ถ้าถ้าเป็นตัว support นะหรือถ้าเป็นตัว damage ส่วนใหญ่เนี่ยก็อ่ะโอเคกด skill เอา buff เคลือบอาวุธเป็นธาตุของตัวเองแล้วก็ยืนตีธรรมดาหรือเน้นชาร์จโจมตีก็ว่าไปเป็นแบบนี้แทบทุกตัวเลยนะแถมบางตัวเนี่ยรูปแบบ skill ซ้ำกันก็มีอย่างอาไหแถมกับเคอร์ฉิงเนี่ยโอ้โหแอนิเมชันคล้ายกันสุดๆนึกว่าก๊อปวาง แต่ทีเนี้ยสำหรับตัวละคร gen ใหม่หลายๆตัวเนี่ยรูปแบบการเล่นมันไม่ได้เริ่มจำกัดอยู่แค่นั้นแหละอย่างเช่นตัวละครส่วนใหญ่จาก Natlan เนี่ยมันจะมีความเคลื่อนที่ตลอดเวลาเป็นธีมนะไม่ได้ยืนตีอยู่กับที่เหมือนตัวเก่าๆมีการใช้ object บางอย่างมาเป็นอาวุธไม่ได้ fix แค่ดาบหอกสื่อเวทหรือธนูอีกต่อไปมันช่วยให้การโจมตีเนี่ยดูหลากหลายขึ้นนะโมลานี่อย่างเงี้ยก็คือขี่ฉลามไปชนเก็บมอนให้เต็มนะแล้วฉลามชนมอนอีกทีนึงคินิตเนี่ยโหนสลิงไปมาอย่างเงี้ยแล้วก็มีตัวโซนมรณะที่มันเป็นสีเขียวๆขึ้นมาต้องไปให้ถูกทางด้วยนะชาสก้าขี่ปืนบินได้ชาร์จกระสุนตามท่าตัวละครอย่างเงี้ยหรือแม้แต่ย้อนไปนิดนึงพี่ neuvillette ชาร์จยิงเลเซอร์ใส่หน้ามอนได้เลยซึ่งถือว่าเป็น gameplay ที่ใหม่มากในช่วงนั้นๆนะเพราะฉะนั้นตัวละครพวกเนี้ยถ้าเทียบกับตัวละครเก่าๆกว่านี้จะจะเห็นชัดเลยว่ารูปแบบ skill มันมีความหลากหลายมากขึ้นนะนอกจากนี้เนี่ยตัวละครบางตัวเนี่ยก็มีท่าไม้ตายแบบพิเศษด้วยนะที่เมื่อก่อนไม่เคยมีเช่น mavuika เป็นต้นท่าไม้ตายใช้พลังงานแบบพิเศษที่เรียกว่าจิตวิญญาณต่อสู้นะเป็นตัวที่ไม่ต้องปั้นค่ารีพลังงานใดๆเลยนะซึ่ง mavuika เนี่ยได้รับเกรดท่าไม้ตายจากสองแหล่งด้วยกันคือหนึ่งเมื่ออยู่ในสถานการณ์ต่อสู้เนี่ยค่าวิญญาณราตรีที่ตัวละครในทีมใช้ไปจะถูกเปลี่ยนเป็นวิญญาณต่อสู้ของ mavuika อ่ะนี่แหละคือเหตุผลที่บังคับตี Natlan นะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเมื่อทีมโจมตีปกติแล้วโดนศัตรูเนี่ย mavuika จะได้รับจิตวิญญาณต่อสู้นิดหน่อยนะเพราะฉะนั้นนั่นแหละก็ถ้าเป็นตัวเมืองอื่นนี่เก็บได้ช้ามากๆแทบเล่นไม่ได้เลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ varesa เองเนี่ยก็มีท่าไม้ตายสองแบบนะแบบแรกคือกดทำ damage ปกติแบบที่สองเนี่ยสามารถกดแทรกระหว่างทำ combo เพื่อโจมตีได้นะนี่แหละก็เป็นอีกอันนึงที่มันเปลี่ยนไปนะก็คือรูปแบบของ skill และ gameplay ตัวละครนั่นเองในเกนชินยุคใหม่นะฮะไปต่อที่ข้อที่สามก็คือตัวละครนั้นทำหน้าที่ได้หลากหลายมากขึ้นนั่นเองนะก่อนหน้านี้เนี่ยตัวประเภทไหนเนี่ยก็มักจะ fix ตัวประเภทนั้นอย่างนึกถึงตัว sup damage อย่างเงี้ยก็คือ sup damage จ๋าไปเลยนะตัว buff ก็ buff จ๋าๆไปเลย kazuha อย่างเงี้ยเฉินเหยเงี้ย buff จ๋าไปเลยโกโดฟารุซันต่างๆอันนี้เป็นยกตัวอย่างพวกตัว buff นะตัว heal ก็พวกอะไรอะบาบาด้าอย่างเงี้ยก็ heal อย่างเดียวไปเลยนะหรือแม้แต่โคโคมิก็อาจจะมี heal กับแปะท่านิดหน่อยแต่ทีเนี้ยหลังๆนะก็จะมีหลายตัวมากขึ้นยกตัวอย่างเช่น xilonen นะตัว patch ล่าสุดเลย heal ได้ buff ได้ในตัวเดียวกันและเราไม่ได้หมายถึงว่า heal ได้หลัก buff ได้นิดหน่อยไม่ใช่นะ heal ก็โหด buff ก็โหดเราหมายถึงโหดทั้งสองอย่างเลยนะเพราะถ้าอย่างหนึ่งได้อย่างหนึ่งนิดหน่อยเนี่ยมันก็มันก็พอมีแหละแต่ว่าถ้ามันโหดทั้งคู่เนี่ยหลังๆมันจะมีเยอะขึ้นนะอย่าง furina อย่างเงี้ย buff ได้ทำ damage เองได้แปะท่าได้วงเล็บ heal ก็ได้ถ้าฉุกเฉินจริงๆก็เปลี่ยนร่างเป็นร่าง heal ได้นะ furina เนี่ยหรือล่าสุดเอสคอฟเฟียตัวนี้หนักสุดเลย buff ได้ heal ได้ทำ damage ได้แบบแรงๆแล้วแปะท่าได้ด้วยโอ้โหอะไรเนี่ยท่าน้ำแข็งเนี่ยคือจบจัดในตัวเดียวเลยแต่ก็แลกกับความเฉพาะทางมากขึ้นนะฮะแล้วพูดถึงตัวละครกลุ่มนี้เนี่ยโอเคหลังๆมีมากขึ้นก็จริงแต่มันมีตัวหนึ่งในเกมที่มันอยู่มานานแล้วที่มัน heal กับ buff ในตัวเดียวกันแบบโหดทั้งคู่อีเบนเน็ตนั่นเองนะฮะเบนเน็ตเป็นข้อยกเว้นนะไม่มีตัวไหนทำได้แบบนั้นอีกแล้วนะและตัวประเภทเบนเน็ตเนี่ยอ่ะก็จะเริ่มออกมาหลังๆมากขึ้นนั่นเองนะฮะ และล่าสุดเลยนะอันเนี้ยก็มีความแตกต่างอย่างชัดเจนนั่นคือโมเดลและเสื้อผ้าหน้าผมของตัวละครนั่นเองนะฮะคือเรื่องนี้เนี่ยเคยพูดไปแล้วด้วยในคลิปห้าสิ่งที่เปลี่ยนไปในเกนชินแต่ว่ามันเข้ากับหัวข้อนี้พอดีที่เกี่ยวกับตัวละครด้วยก็เลยเอามา recap ให้แล้วกันคือในด้านของการออกแบบโมเดลตัวละครเนี่ยถือว่าเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคือถ้าใครเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยน่าพอจำได้ว่าเกนชินสมัยที่เกมเปิดใหม่ๆสี่ปีก่อนเนี่ยมันเคยเกิดการ nerf เสื้อผ้าเกิดขึ้นนะครับจะบอกให้นะแล้วหลายตัวโดนหมดเลยแอมเบอร์จีนโมนาและโรซาเรียนะคือโรซาเรียเนี่ยโดนหนักสุดโดนทั้งชุดโดนทั้งโมเดลหน้าอกด้วยซึ่งความแตกต่างก็คือมันจะมีการปิดส่วนเขาเรียกอะไรส่วนวับวับแวมแวมอ่ะให้มันดูมิดชิดขึ้นนะโรซาเรียอย่างเงี้ยแทบจะถมดำทั้งตัวเลยก็ว่าได้ซึ่งเหตุผลช่วงนั้นนะที่มีตัวละครโดน nerf ชุดหลายคนก็เดาว่าอาจจะเพราะกองเซ็นเซอร์ของจีนหรือเปล่าช่วงนั้นนะเขาเข้มงวดมากๆนะแล้วก็เกนชินเนี่ยก็เป็นเกมที่ดังสุดๆอยู่แล้วนะก็อาจจะถูกจับตามองเป็นพิเศษนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตัวละครในเกนชินโดยโดยมากเลยนะตั้งแต่ patch เมืองหลีเว่อินาซุมะก็ไม่ค่อยจะมีตัวละครที่แต่งตัวโชว์สัดส่วนว่าว่าแวมแวมเท่าไหร่นะเต็มที่ก็แค่โชว์แผ่นหลังโชว์ขาโชว์หัวไหล่อะไรพวกเนี้ยทีเนี้ยพอสเมรุปลายๆเนี่ยเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงอาจอาจจะเพราะว่าประเทศเขาเป็นประเทศร้อนนะทะเลทรายนะพอเข้าโซนทะเลทรายเช่นเดย่าเช่นแคนเดสเช่นนิโลตัวละครเหล่านี้เริ่มมีความโชว์เยอะกว่าตัวละครที่โดน nerf ไปก่อนอันนี้อีกแต่ก็ยังไม่โดนอะไรเลยนะแล้วพอกลับมาเมืองฟอนเทนเนี่ยก็อาจก็ไม่เท่าไหร่ตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยก็แต่งตัวค่อนข้างมิดชิดก็เข้ากับธีมเมืองอยู่แล้วนะก็เข้าใจว่าคอนเซ็ปต์ของเมืองเป็นเมืองผู้ดีนะทีนี้พอมาถึงเมือง Natlan นะทุกคนจะเริ่มงงว่าถ้าเกิดเอาชุดตัวละครเมือง Natlan เนี่ยไปไว้เมืองมอนสัตตอนเกมเริ่มอ่ะมันไม่น่าจะผ่านกองเซ็นเซอร์เลยใดๆเลยเพราะตัว Natlan นั้นแต่งตัวแบบเปิดสุดๆคือแทบจะบิกินี่ทุกตัวเลยนะแบบไอ้อะไรนะโมลานี่ตัวแรกมันก็คือแบบเป็นเหมือนชุดว่ายน้ำแล้วนะ varesa อย่างเงี้ยเป็นต้นนะหรือโอเคมี mavuika ที่มาแบบชุดแปลกมาเลยแบบคนขับมอเตอร์ไซค์เลยซึ่งในเกมมันไม่เคยมีแบบนี้ก็จะเห็นว่าดีไซน์ตัวละครเนี่ยมันมีความอิสระมากขึ้นในเรื่องของความเปิดเผยนะและโมเดลตัวละครเนี่ยมีการปรับแก้ใหม่ในเรื่องของสัดส่วนด้วยนะอย่างเช่น mavuika เนี่ยถ้าดูจากภาพตัวอย่างก็จะดูแตกต่างจากตัวละครเก่าๆอย่างชัดเจนเลยนะหรือจะเป็นเซราลี่ที่เป็นโมเดลผู้หญิงวัยรุ่นอ่าหรือคาชินะที่เป็นโมเดลผู้หญิงที่เป็นเด็กนะโอโดรอนเนี่ยก็จะเป็นโมเดลผู้ชายตัวสูงหรือคินิตโมเดลผู้ชายวัยรุ่นพวกนี้ก็มีความแตกต่างทั้งหมดเลยและล่าสุดที่เห็นความแตกต่างชัดเจนชัดเจนนะก็คือตัวละคร varesa นั่นเองที่โมเดลเหมือนถูกทำขึ้นมาใหม่เลยนะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเป็นความสดชื่นในเกมเลยเพราะว่าจะใช้โมเดลเดิมเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนทรงตาเข็นมาขายบ่อยๆคนมันก็เบื่อเหมือนกันนะก็ประมาณนี้แหละก็คือสี่เรื่องนะที่จะสังเกตได้ชัดเจนว่าตัวละครใหม่ๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะส่วนตัวผมเนี่ยข้อสอง สาม สี่เนี่ยผมโอเคหมดแหละแต่ข้อหนึ่งนี่แหละที่บางทีก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันเพราะว่า มันไม่ใช่แค่เฉพาะทางมากขึ้นนะแต่บางทีมันเหมือนบังคับเปิดหลายตัวร่วมกันอะอย่างเช่นตัวเนี้ยเออ Skirk อย่างเงี้ยถ้าใครมองว่าเล็ง Skirk ไว้อะไกลๆว่าอาจจะโดนบังคับเปิดเอสคอฟเฟียไปแล้วอะเพราะว่าไม่งั้นมันอาจจะเล่นไม่ได้เต็มที่แบบ drop ไปเยอะเลยอะ ก็มารอดูแล้วกันว่ามันพึ่งพากันขนาดไหนนะแล้วก็ topic นี้เนี่ยใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคอมเมนต์อะไรมาเต็มที่เลยนะจะได้มาถกเถียงกัน discussion กันในช่องคอมเมนต์นั่นเองนะครับผมวันนี้ลาก่อนก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบจนถึงตอนนี้นะฮะก็อยากให้เกมนี้อยู่กับเรายาวๆต่อไปซึ่งเนี่ยอย่างน้อยอีกไม่กี่ปีเนี่ยก็จะได้เห็นฉากจบของอะไรมหากาพย์แรกแห่งเกนชินแล้วล่ะส่วนตัวก็ ไม่ค่อยได้ไปปั้นตัวใหม่มากถ้าไม่ได้เปิดนะแต่ก็ติดตาม quest ในเรื่องตลอดนะครับผมอ่าแล้วก็ใครดู topic ไหนจาก Lakoi Play ก็คอมเมนต์กันมาได้วันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย